สวัสดีครับ อยู่กับเซียนฟลุ๊คอีกนะครับ วันนี้มาตกปลานะครับ เดี๋ยวมาลองตีช่องนี้ดูนะ เม้นแคะนะครับ เม้นยางแคะ เดี๋ยวมาลองตีกันเลยนะ จะมีตัวหรือเปล่า มีตัวขยับน้ำนะ กัดแล้วครับ อุ๊ย หืม ไม่อยู่นะครับ ซ้ำดูนะครับ เดี๋ยวมาลองฝั่งนี้ดูนะครับ โดนแล้วครับ โดนแล้วครับ โดนแล้ว นี่นะครับ กัดเม้นยางแคะเข้าไปเต็มๆแล้ว เต็มปากเต็มคำเลย กัดแบบนี้ไม่มีหลุดนะ วันนี้ออกมาแต่เช้าเลย หวังว่าจะรวยนะครับ โอเคครับ ใส่ถังครับ ฝากผลงานเม้นแคะด้วยนะครับ ขอบคุณครับ โดนแล้วนะครับนั่นนะ ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ <coughs> จอดรถได้ลงตีเลย กดถ่ายไม่ทัน ไม้เดียวเลยโดนเลย นี่นะครับ เม้นยางแคะ ตัวนี้น่าจะครึ่งโลได้นะครับ กดถ่ายไม่ทันเสียดายมากเลย ช็อตกัดไม่เห็น ตัวนี้น่าจะหก หกขีด ห้าขีด หกขีดได้นะ โอเคครับ ฝากผลงานกบยางเม้นแคะหน่อยนะ ไปชมตัวต่อไปนะครับ สองแต้มแล้ววันนี้